สวัสดีครับ อยู่ช่องอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันอ่ะ ช่องช่องกระจอกอ่ะ ช่องพี่กระจอกนะครับ วันนี้เราจะมาสุ่ม ตั่วแดง ตัวไหนว่าตัวแดง แปดสิบใบนะครับ ดองมาประมาณสามวัน เซิร์ฟห้าแปดสี่ วันนี้ก็วันที่สี่นะครับ ดูจากล็อกอินมือใหม่ นี่เราจะมาสุ่มหาตัวเทพๆแปดสิบใบ
อุ้ยหนาวเว้ย
อาทิตย์ที่แล้วสุ่มไปสี่สิบใบได้โกเคสึกับ อ่า ตัวอะไรวะ กับพี่ดำมานะครับ ส่วนอาทิตย์นี้ขอไม่ขออะไรมาก ขอแค่ตัวเดียวเลย ขอแค่ตัวเดียว ขอแค่ตัวเดียวพอ งั้นก็จัดกันเลยดีกว่าครับท่านผู้ชม
อยากอัพดาวอ่ะเออเออขออัพดาว
ห้าสิบวิเนี่ย มันจะนานไปช่างเถอะ จัดกันเลยมา อันนี้สั่นนะเนี่ย ตอนนี้ผมสั่นมากเลย ตอนนี้กูสั่นเลยวิวกูสั่นนะ สั่นแบบกลัวได้ตัวกากาอะ กูสั่นมากตอนเนี้ย
กูหนาวอ่ะอาบน้ำเปิดพัดลม
จริง จริงเลย กูโคตรสั่นนะตอนเนี้ย โอ้โห ไม่ได้อะไรเลย สิบใบอย่าเพิ่งหวั่น อย่าเพิ่งหวั่น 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 ใจเย็นซ่าใจเย็น รอบนี้ เอส เอส อาร์ มาแน่นอน ดูทรงมันมาแน่ เอส เอส อาร์ แทงทองมันมาแน่ อย่างน้อยฉันก็เป็นฮีโร่ระดับ A สเนคแมน เล่นจนจำได้นะเกมเนี่ย มาดิ เอส เอส อาร์ มา ไม่มา มารอบนี้มันมาเนี่ย รอบนี้มันมา รอบนี้มาชัวร์ รอบนี้มาชัวร์แน่นอน จากประสบการณ์การเล่น สามปี ไปไม่ได้ เออ เฮ้ยเฮ้ย จะเกลือกันแล้วนะเฮ้ยเฮ้ย ทำไมเกลือจังวะ เกมนี้มันเกลือจังวะ ไม่ใช่อะนะ ไม่ใช่อะนะ สามสิบใบนะเว้ย มันใช่เนี่ย ไอ้บิวมันเกลือจัด มาแล้ว เอส อาร์ ต้องมา ถ้าเกิดไม่มาก็ช่างแม่งแล้วกันนี่เหี้ย กูเลิกเล่นละ เอส อาร์ ก็ไม่มาอีก โอ้โห สี่สิบใบแล้วนะเฮ้ย พวกกูต้องเลิกเล่นละบิวจริงๆ กูขำไม่ออกแล้วน่ะ จริง กูขำไม่ออกแล้ว ตอนนี้กูขำไม่ออกแล้ว ตอนนี้กูจะเลิกเล่นแล้ว ถ้ารอบนี้ เอส เอส อาร์ ไม่มานะ กูจะเลิกเล่นแล้วเกมนี้นะ กูเบื่อแล้วเนี่ย โอ้ย เป็นลมดูมันทำกับฉันสิ หกสิบใบแล้วนะครับ ตอนนี้หมดความหวังนั่งน้ำตาลินแล้ว ตัวอะไรเนี่ยโอ้ คมบุเฉยมาทำไมงงมากว่าเจ็ดสิบใบ เอส อาร์ ไม่ออกตัวงงมากโอ้ยเหี้ย จะเป็นลมอ่ะเบลกูจะเป็นลม สวยสวย ไอ้ที่ได้อาร์ตัวที่เลยโอ้ตัวอย่างโง่เลยเฮ้ยมันก็เทพอยู่นะ มันก็เทพอยู่นะตอนเนี้ย นี่นะครับเราก็ได้ เอส อาร์ ของเรามาแล้วนะครับ ถึงจะเจ็ดสิบใบอ่ะแม่งกว่าจะมา มา ตู้นะ
ฮะเจ็ดสิบใบกว่าจะมาโอ้โหเหี้ยไอ้เหี้ยแมวแม่ง
เออ
สิบกว่าใบแม่งได้ตั้งสองตัว
นั่นแหละ ไม่อาทิตย์ที่แล้วกูโชคดีอาทิตย์นี้เหมือนมันโชคหมดละมาสิบใบขอ
โคตรดวงดีแมว
เอส อาร์ สักตัวขอสักตัวได้ไหมหรือว่าซีซ่าขอนะ ซีซ่าขอซีซ่า น้องซีซ่าขอละกัน เอส อาร์ สักตัวได้ไหม ใช่อ่ะ แม่งมาแม่งมาแล้ว เอส อาร์ ตัวที่สองของกูมาแล้วครับมาแล้วครับตัวอะไรตัวอะไรตัวอะไร ช่างมันเถอะจงมีสมาธิเพื่อรับมือกับศัตรูที่อยู่ตรงหน้าตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้โหเหี้ย
อูแทงท็อปมาสเตอร์เป็นลม ไอบิวกูจะเป็นลมไอ้เหี้ย ไอบิว ได้แทงท็อปมาสเตอร์ครบการันตีแล้วได้แทงท็อปมาสเตอร์ โอ้ยเป็นลมเป็นลม ไม่ไหวว่ะสติจะไปละจะเป็นลม ได้แทงท็อปมาสเตอร์ตัวเดียวเป็นลมมากจะเป็นลมแล้วตอนนี้ ไม่ไหวว่ะ ไม่ไหวจะเป็นลมแล้ว โอ้ย
ป้องกันโจร
ซ่าจะเป็นลมซ่าจะเป็นลม ซ่าจะเป็นลมแล้วไม่ไหว
ได้
ก็ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้อย่าได้มีรายการนี้อีกเลย One Punch Man The Strongest ก็ถือว่าตึงอยู่นะ